สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีกับเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาแบบขุดคุ้ย แกะทุกรายละเอียดเกี่ยวกับงานอีเวนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึงของ Apple กันเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้สดใหม่มากครับ มาจากบทความใน The Verge ฉบับล่าสุดเลย วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เป้าหมายเราก็คือ กลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญที่น่าสนใจที่สุดจากบทความนี้ว่า เอ๊ะ เราน่าจะได้เห็นอะไรกันบ้างในงานเปิดตัว เหมือนเป็นการ warm up กันก่อนวันจริงนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับข้อมูลทางการที่ Apple เขาประกาศออกมาแล้ว งานอีเวนต์จะมีวันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา สิบ โมงเช้า Pacific Time ก็ดึกดึกๆบ้านเราเหมือนเดิม สถานที่ก็ยังเป็น Steve Jobs Theater ที่ Apple Park แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือคำโปรยงานครับ Awe Dropping
อืมคำว่า awe dropping นี่น่าสนใจจริงค่ะ มันเล่นคำกับ jaw dropping ที่แปลว่าทึ่งจนอ้าปากค้างเนอะแต่เปลี่ยนเป็น awe ที่มันเอ่อสื่อถึงความทึ่งความประทับใจที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันอาจจะบอกใบ้ว่ารอบนี้มีอะไรที่แบบว้าวจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตื่นเต้นธรรมดา อาจจะเป็นนวัตกรรมหรือดีไซน์ที่แบบสวยจนตะลึงไปเลย งาน Apple ก็นะคะกำหนดทิศทางตลาดตลอด ใช้คำนี้ก็ยิ่งเหมือนส่งสัญญาณว่า เฮ้ย คาดหวังได้เลยนะ มีอะไรเด็ดแน่ ๆ
โอ้โห ตีความได้น่าสนใจมากครับ ทำให้รู้สึกว่างานนี้ต้องมีอะไรพิเศษจริง ๆ เอาละ งั้นเรามาเข้าเรื่องหลักที่ The Verge เขาว่าไว้กันดีกว่าครับ แน่นอน หัวใจของงานนี้ก็คือ iPhone 17 รุ่นต่างๆ นั่นเอง ทีนี้มันมีข่าวลืออันนึงที่ผมว่าแบบ ถ้าจริงนี่คือเปลี่ยนเยอะเลยนะครับ บทความเขาพูดถึงว่า iPhone 17 อาจจะเปลี่ยนดีไซน์ด้านหลังครั้งใหญ่เลย คืออาจจะหันไปใช้แถบกล้องหรือ Camera Bar ยาวๆ พาดตัวเครื่องเลย ซึ่งดีไซน์แบบนี้เอ่อหลายคนคงนึกถึง Google Pixel ทันทีเลยนะ
ใช่ค่ะ นึกถึง Pixel เลย ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนั้นจริงนี่ถือว่าเปลี่ยนเยอะมากนะคะสำหรับ iPhone
บทความเขาย้ำนะว่ายังเป็นแค่ข่าวลือ แต่ก็มีเสริมว่ามีคนอ้างว่าเคยเห็นเครื่องต้นแบบดีไซน์นี้แล้วจริง
อืม การเปลี่ยนไปใช้แถบกล้องแบบนั้นเนี่ย คือมันน่าสนใจหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสวยๆ งามๆ ข้างนอกอย่างเดียว แต่อาจจะมีเหตุผลทางวิศวกรรมข้างในด้วยก็ได้ แบบว่าแถบยาวๆ มันอาจจะช่วยให้วางเซ็นเซอร์กล้อง หรือส่วนประกอบอื่นๆ ได้ดีขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะช่วยให้วางเครื่องแล้วไม่กระดก อันนี้ก็เป็นปัญหาเล็กๆ ที่บางคนเจอเนาะ
ๆ อ่าใช่ใช่ครับ วางแล้วมันจะเรียบไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่สองมันอาจจะเป็นสัญญาณว่า Apple เริ่มมองเห็นเอ่อข้อดีในแนวทางของคู่แข่งบ้างแล้ว หลังจากที่ใช้ดีไซน์เกาะกล้องมานานมาก ถ้าเปลี่ยนจริงนี่มันสะท้อนการปรับกลยุทธ์ดีไซน์ครั้งสำคัญเลยนะ อาจจะยอมรับว่าแบบเดิมเริ่มตัน หรืออยากสร้างความแตกต่างชัดๆ ไปเลย
มุมมองเรื่องวิศวกรรมกรรมนี้น่าสนใจครับ เพราะปกติ Apple เขาเน้นเอกลักษณ์ความสวยงามมากๆ ถ้าเปลี่ยนจริงนี่แสดงว่าต้องมีเหตุผลที่ดีมากๆเลย แต่ในบทความก็ยังย้ำว่าเป็นข่าวลือ แล้วก็อ้างว่ามีคนเห็นเครื่องแล้ว อันนี้เราควรมองยังไงดีครับ ความน่าเชื่อถือมัน
การที่เขาอ้างว่ามีคนเห็นเครื่องจริง แต่ก็ยังบอกว่าเป็นข่าวลืออยู่เนี่ย มันก็เอ่อแสดงถึงความไม่แน่นอนตามปกติของข่าวก่อนเปิดตัวนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้หลายอย่าง อาจจะเป็นแค่เครื่องต้นแบบรุ่นแรก ๆ ที่เขาลองดีไซน์หลาย ๆ แบบ หรืออาจจะเป็นข่าวที่แบบปล่อยออกมาลองเชิงเช็คกระแสก่อนก็ได้ ซึ่งบริษัทใหญ่ ๆ เขาก็ทำกัน
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ใช่ค่ะ แต่การที่ The Verge ซึ่งเป็นสื่อที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ เขาเลือกมารายงานข่าวนี้พร้อมอ้างแหล่งข่าวที่ดูเจาะจง ถึงจะไม่บอกชื่อก็เถอะ มันก็ทำให้ดูมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึง แต่สุดท้ายก็ต้องรอดูวันเปิดตัวจริงอยู่ดีค่ะ ว่า Apple จะเลือกทางนี้ไหม
ครับ ชัดเจนว่ายังต้องรอดูต่อไป นอกจากเรื่องดีไซน์ข้างนอกแล้วเนี่ย บทความยังชี้ว่างานนี้ Apple น่าจะกลับมาเน้นเรื่องซอฟต์แวร์อีกรอบด้วย โดยเฉพาะการอัปเดตใหญ่ iOS ยี่สิบหก ที่เคยโชว์ไปบ้างแล้ว ชื่อ Liquid Glass จำได้ไหมครับ ที่หน้าตามันจะดูใส ๆ ลื่น ๆ ขึ้น แล้วก็มีความคืบหน้าของ Apple Intelligence ด้วย โดยเฉพาะเรื่องอัปเกรด เอ ไอ ให้ Siri นี่แหละ ที่หลายคนรอดูอยู่
การกลับมาพูดเรื่องซอฟต์แวร์นี่จำเป็นมาก ๆ ค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้เลย ประสบการณ์ที่ดีที่สุดมันคือฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ที่ทำงานด้วยกันเนียน ๆ การที่ Apple ต้องย้ำเรื่อง Liquid Glass อีกรอบ อาจจะเพราะอยากโชว์ว่ามันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเปลือกนะ แต่มันยกระดับประสบการณ์โดยรวมจริง ๆ ให้เข้ากับเครื่องใหม่ หรืออาจจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ ๆ ใน Liquid Glass ที่ยังไม่ได้บอกก็ได้นะคะ
อืม
ส่วนเรื่อง Apple Intelligence กับ Siri นี่สำคัญสุด ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เรื่อง เอ ไอ นี่แข่งกันดุมาก Apple ต้องโชว์ให้เห็นว่า เอ ไอ ของตัวเองเนี่ยก้าวหน้าจริง แข่งกับคนอื่นได้ การอัปเกรด Siri ให้ฉลาดขึ้นมันจะเป็นตัวพิสูจน์สำคัญเลย แล้วก็ตอกย้ำจุดแข็งของ Apple ที่เชื่อม เอ ไอ เข้ากับ Ecosystem ทั้งหมดได้ดี
การที่ต้องกลับมาย้ำเรื่องเดิมนี่ อาจจะเพราะอยากสร้างความมั่นใจว่าสิ่งที่เคยประกาศไว้ คือมันทำได้จริงนะ พัฒนาไปอีกขั้นแล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ เอ ไอ ที่ดูเหมือนเอ่อก่อนหน้านี้ Apple อาจจะตามๆอยู่บ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ การแข่ง เอ ไอ มันสูงมาก การประกาศฟีเจอร์น่ะเรื่องหนึ่ง แต่การโชว์ว่ามันทำงานได้จริง มีประสิทธิภาพจริง อันนี้อีกเรื่อง Apple ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า Apple Intelligence ไม่ใช่แค่คอนเซปต์สวยๆ แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การอัปเดต Siri ให้เก่งขึ้นเลยเป็นเหมือนหัวหอกสำคัญ การย้ำเรื่องนี้ในงานเปิดตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ ก็เพื่อจะบอกว่าเนี่ยฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ พวกนี้แหละถูกออกแบบมาเพื่อรีดพลัง เอ ไอ ใหม่ออกมาเต็มที่เลยนะ เป็นการขายแพ็คคู่ไปเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
แล้วก็อาจจะตอบโต้คำวิจารณ์เรื่อง เอ ไอ หรือความกังวลเรื่อง เอ ไอ ของ Apple ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยว่าทำไมซอฟต์แวร์ยังสำคัญมาก ทีนี้กลับมาที่ฮาร์ดแวร์กันอีกรอบ บทความของ The Verge เขาก็ชี้ไปที่อีกไฮไลท์หนึ่งที่อาจจะ เอ่อ ขโมยซีนได้เลย คือมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดตัว iPhone 17 รุ่นใหม่ขนาดจอ หกจุดหก นิ้ว แล้วอาจจะใช้ชื่อว่า iPhone 17 Air
iPhone 17 Air เหรอคะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลในบทความนะ เขาลือว่ารุ่น Air เนี่ย จุดเด่นคือจะบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เทียบกับรุ่นอื่นๆ แล้วก็อาจจะมีการลดสเปคบางอย่างลงเช่น เลนส์กล้องอาจจะน้อยกว่ารุ่น Pro อะไรแบบเนี้ย ชื่อ Air มันก็ดูเข้ากับคอนเซปต์บางเบา เหมือนพวก MacBook Air iPad Air ที่เราคุ้นเคยกันดี
อืม การมาของ iPhone 17 Air ถ้าจริงนี่น่าสนใจมากค่ะ เป็นการปรับทัพผลิตภัณฑ์ iPhone ครั้งใหญ่เลยนะ การมีรุ่นจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ซึ่งมันอยู่กึ่งๆ กลางๆ ระหว่างรุ่นปกติกับ Pro Max เดิมเนาะ แต่เน้นบางเบา กล้องอาจจะน้อยลง มันเหมือนพยายามเจาะตลาดกลุ่มใหม่ หรือตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไป อาจจะเป็นกลุ่มที่อยากได้จอใหญ่ ๆ ไว้ดูหนังทำงาน แต่ไม่ได้ต้องการกล้องเทพสุดของรุ่น Pro แล้วก็อยากได้เครื่องที่พกง่ายหน่อย
อ่าครับครับ
หรืออาจจะเป็นการวางตำแหน่งสินค้าใหม่ ให้มันต่างกันชัดๆ ไปเลยระหว่างรุ่นต่างๆ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ บทความเขาเชื่อมเรื่องรุ่น Air เนี่ยเข้ากับภาพใหญ่กลยุทธ์ระยะยาวของ Apple ด้วยนะคะ
ยังไงเหรอครับ
คือเขามองว่าการเน้นความบางในรุ่น Air เนี่ยอาจจะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของ iPhone โดยรวมเลยในอีกหลายปีข้างหน้า Apple อาจจะกำลังค่อยๆ ปรับลุคปรับ feel ของ iPhone ให้มันบางลงเบาลงไปเรื่อยๆ เพื่อเตรียมรับเทคโนโลยีจอแบบใหม่ หรืออาจจะปูทางไปสู่ iPhone จอพับได้ในอนาคตก็ได้ที่ลือกันมาเรื่อยๆ
โอ้โห เชื่อมไปถึงจอพับได้เลย
ใช่ค่ะ การเปิดตัวรุ่น Air เลยอาจจะไม่ใช่แค่เพิ่มทางเลือกในปีนี้ แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในอีกหลายปีก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูมีนัยยะสำคัญกว่าแค่รุ่นใหม่รุ่นหนึ่งเลยนะครับเนี่ย แล้วการใช้ชื่อ Air กับ iPhone ครั้งแรกเนี่ย มันจะมีผลต่อการรับรู้แบรนด์ไหมครับ มันจะทำให้ดูเป็นรุ่นรองๆลงไปหรือเปล่า
คำถามดีค่ะ การใช้ชื่อ Air ครั้งแรกเนี่ย แน่นอนว่าต้องสื่อสารตำแหน่งทางการตลาดให้ชัดเจนมากๆ อย่างใน Mac หรือ iPad เนี่ยคำว่า Air มันสื่อถึงความสมดุลเนอะประสิทธิภาพ ความบางเบา ราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า Pro มันไม่ใช่รุ่นไม่ดีนะ แต่เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ที่ต้องการความคล่องตัว
ครับครับ
ถ้า Apple ใช้แนวทางเดียวกันกับ iPhone Air ก็น่าจะวางตำแหน่งให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้จอใหญ่ ดีไซน์บางเบา โดยอาจจะยอมแลกฟีเจอร์กล้องหรือสเปคสูงสุดบางอย่างไป ซึ่งถ้าทำราคาดีๆนะคะ อาจจะขายดีมากก็ได้เหมือน MacBook Air ไงคะ
จริงด้วยครับ
มันคือการสร้างทางเลือกให้ชัดเจนขึ้น แต่ Apple ก็ต้องระวังไม่ให้ชื่อ Air ไปลดทอนภาพลักษณ์ความพรีเมียมโดยรวมของ iPhone ค่ะ
ครับ เข้าใจเรื่องการวางตำแหน่งสินค้าเลย นอกจากเรื่องรุ่น Air กับดีไซน์แถบกล้องแล้วเนี่ย บทความยังพูดถึงแผนระยะยาวอื่น ๆ ที่เป็นข่าวลือด้วย อย่างเมื่อกี้ที่เราแตกไปนิดหนึ่งคือ iPhone จอพับได้ ที่อาจจะมาในอนาคต แล้วก็มีอีกข่าวลือหนึ่งที่ไกลออกไปอีก คือ iPhone รุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี iPhone รุ่นแรก ซึ่งจะตรงกับปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู้นเลยครับ
โห ยี่สิบ ปีแล้วเหรอคะ เร็วจัง
ใช่ครับ เขาลือว่ารุ่นนี้อาจจะดีไซน์เด่นมากๆ เช่น ขอบเครื่องเป็นกระจกโค้ง ขอบจอบางลงไปอีกเยอะเลย
อืม ข่าวลือระยะยาวพวกนี้ทั้งจอพับได้ทั้งรุ่นฉลอง ยี่สิบ ปี มันก็สะท้อนภาพใหญ่ขึ้นนะคะ ว่า Apple ไม่ได้มองแค่ปีต่อปีจริง ๆ เขาวางแผนพัฒนา iPhone ไปอีกไกลเลย การที่ Apple กำลังดูเรื่องจอพับอย่างจริงจัง ตามข่าวลือนะคะ ก็สมเหตุสมผลเพราะตลาดจอพับมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ มีคู่แข่งหลายเจ้าแล้ว
ใช่ครับซัมซุงหัวเว่ยมากันเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ Apple อาจจะรอให้เทคโนโลยีมันนิ่งกว่านี้ หรือหาจุดขายที่ต่างจากคนอื่นได้ก่อนค่อยลงมาเล่น ซึ่งก็เป็นสไตล์เขานะคะ อาจจะไม่ใช่เจ้าแรก แต่พอมาแล้วก็อาจจะสร้างมาตรฐานใหม่ไปเลย
เหมือนตอน iPhone X สินะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ความท้าทายก็เยอะ ทั้งเรื่องความทนทานจอพับ บานพับ ราคาอีก แต่โอกาสสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆ มันก็สูง ส่วนรุ่นฉลอง ยี่สิบ ปีในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะที่ Apple จะใช้โอกาสนี้เปิดตัวอะไรที่มันก้าวกระโดด เหมือนตอน iPhone X ฉลอง สิบ ปีไงคะ ที่เปลี่ยนดีไซน์หมดเลย มี Face ไอ ดี ครั้งแรก
ใช่เลยครับ ตอนนั้นฮือฮามาก
ข่าวลือเรื่องขอบกระจกโค้ง ขอบจอบางเฉียบ ก็อาจจะเป็นทิศทางที่เขากำลังพัฒนาอยู่ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่า ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ภาพร่างในอนาคตมาก ๆ อ้างอิงจากรายงานของ The Verge ที่เขารวบรวมมาอีกที ของจริงอาจจะต่างไปจากนี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็พัฒนาการเทคโนโลยีของ Apple เอง
ได้ครับ ชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่ต้องมองกันยาวๆ รอติดตามกันไป เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลจาก The Verge กันมาพอสมควรแล้ว ผมขอสรุปประเด็นสำคัญสำคัญๆที่เราคุยกันวันนี้อีกครั้งนะครับ เราเริ่มจากยืนยันข้อมูลงานอีเวนต์วันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า กับคำโปรย Awe Dropping ที่น่าสนใจ แล้วก็ลงลึกไปที่ตัวเอกของงาน คือ iPhone 17 รุ่นต่างๆ ที่มีข่าวลือเด่นๆ คือดีไซน์แถบกล้องด้านหลังแบบใหม่ กับการมาของรุ่น iPhone 17 Air ที่เน้นความบางเบาจอ หกจุดหก นิ้ว
อืม
นอกจากฮาร์ดแวร์ ก็มีเรื่องซอฟต์แวร์ที่ Apple น่าจะกลับมาเน้นย้ำ ทั้ง iOS ยี่สิบหก Liquid Glass และ Apple Intelligence โดยเฉพาะ Siri ที่เก่งขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพอนาคตไกลๆ จากข่าวลือเรื่อง iPhone จอพับได้ กับรุ่นพิเศษฉลอง ยี่สิบ ปีในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ ถือว่าการเจาะลึกบทความนี้ทำให้เราเห็นทั้งภาพระยะสั้นที่น่าตื่นเต้นในงานที่จะถึงนี้ แล้วก็ภาพระยะยาวที่ Apple อาจจะวางแผนไว้สำหรับ iPhone เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองเชื่อมกันหมด จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดกับ iPhone 17 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแถบกล้องหรือรุ่น Air ที่บางลง มันอาจจะไม่ใช่แค่การปรับปรุงรายปีธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ Apple กำลังพา iPhone ไปสู่ยุคต่อไป อย่างที่บทความเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ การค่อยๆ ปรับลุค ปรับ feel ปรับฟีเจอร์ไปทีละนิดในแต่ละปี อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อม ทั้งในแง่การยอมรับของผู้บริโภค แล้วก็ในแง่เทคโนโลยีเองด้วย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่กว่านั้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นจอพับ หรือนวัตกรรมในรุ่น ยี่สิบ ปี
อ๋อ เป็นการปูทางไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ดังนั้นงานวันที่ เก้า กันยานี้เลยสำคัญ ไม่ใช่แค่เปิดตัวของใหม่ แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงวิสัยทัศน์ ทิศทางระยะยาวของ iPhone ด้วยค่ะ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนใหญ่ของ Apple เลย
เป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากจริง ๆ ครับ และเพื่อเป็นการปิดท้ายการคุยกันวันนี้ ผมอยากฝากคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ เมื่อพิจารณาถึงข่าวลือที่เน้นการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ไปสู่ความบางและเบามากขึ้น อย่างการมาของรุ่น iPhone สิบเจ็ด Air และความเป็นไปได้ของ iPhone จอพับได้ในอนาคต สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนให้เห็นถึงลำดับความสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนไปของผู้ใช้สมาร์ทโฟนในยุคนี้ยังไงบ้าง และ Apple กำลังมองเห็น หรือกำลังพยายามชี้นำแนวโน้มนี้ไปในทิศทางไหนกันแน่ ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ